Best of the year.
สมูโต
สมูโตะ
โต
สมูโตะครีมซองหนึ่งเดียวในปีนี้ที่เป็น favorite เลย Tomato Collagen บี บี ซี ซี Sunscreen Cream
บี บี ซี ซี น้ำแตกเจ้าแรกที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก
ปรับสูตรใหม่นะคะ จะมีบำรุงมากยิ่งขึ้น กันแดดมากยิ่งขึ้น แล้วก็คุมมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะ
เกลี่ยง่ายมาก นี่ดูความแตกต่าง
ก็คือจะลงแค่แบบตัว บี บี ซี ซี ตัวเนี้ยง่ายๆเลยแบบแวะไปห้างไปง่ายๆแล้วก็ทาลิปจบเลยนะคะ
พอทาปุ๊บก็เนียนกริบ
เป็น สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
สมูโตะ Tomato Yogurt Plus Whitening Shooting Gel เนื้อของมันจะเป็นแบบนี้ คือมีความแบบเป็นเจลใสอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเอามามาร์กหน้าปุ๊บสิ่งที่พบคือผิวนุ่มมาก
เนียนนุ่มๆเหมือนตูดเด็กอะไรอย่างเงี้ยนี่ออกปะ
ช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสขึ้น ผิวเนียนผิวใสมากยิ่งขึ้น
ราคาคือถูกมาก สี่สิบเก้า บาท
สมูโตะ Tomato Collagen White Serum ค่ะ
ตัวเนี้ยปังมากในเซเว่น
เพราะว่าหนึ่งซองตรงเนี้ยเขาเทียบเท่ากับมะเขือเทศประมาณ สิบ ลูก
มันเสียมากๆ ผิวที่ขาดการดูแล ผิวที่ขาดการบำรุงหรือว่าผิวหน้าที่ดูโทรมๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาจะไปช่วยปรับแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส ดู fresh ขึ้นนะคะ ดูมีออร่า
ใครนะคะที่ผิวแพ้ง่ายนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะเขาจะไม่ทำนะให้แบบพวก makeup นะคะ หรือว่าอะไรเนี่ยมันๆระหว่างวัน
ราคาแค่ สามสิบเก้า บาท
สีชมพูนะคะ นี่ก็จะเป็นสบู่เซรั่มมะเขือเทศนะคะทุกคน
นี่มีพัฒนามาจากเซรั่มมะเขือเทศตัวดังของสมูโตะที่ขายดีมากๆเลย
ส่วนผสมของคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนะคะ
แล้วไม่แพ้นะคะทุกคน
ล้างหน้าแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยอะไรอย่างนี้เนาะยาวๆห้าสิบเก้า บาทค่ะคุณผู้ชม